<chuckles>
อืม
เขาออกแค่ไม่กี่วิปัจจุบันนี้เขายังทวงวิวกับมินเป็นว่าเล่นเลย
ห้ามกระพริบตาห้ามแบบสั่งน้ำมูกไม่ได้
เขาบอกว่าโอ้เธอขนาดแล้วแค่ออกแค่ไม่กี่วิเองเพลงเธอออกมายังแบบ40
เออ
ล้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออที
เออถ้าฉันออกมากกว่านี้มี
<laughs>
เออ
หวัง 400 ล้านแน่นอนใช่ป่ะอะไรประมา
อืม <chuckles>
อืม
ณนี้เออ
มินแบบอ๋อส่ายหัว <chuckles> ส่ายหัว
<chuckles>
แล้วเป็นยังไงคะพอทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสรรพออกมาปล่อย
อืม
MV ไปโอ้โหได้ข่าวว่ากระแส ตอบรับดีมากๆเลย
อืม
ค่ะก็แรกเริ่มเดิมทีคือมินอะหลอยตัดเพลงเนี้ยท่อนฮุก
ต้องใช้คำว่าห
เออๆ
<chuckles>
ลอยด้วยนะ
หลอย
หลอยตัดท่อนฮุกเพลงนี้ไปลง
ทำไมอะ
TikTok ก่อน
อ๋
ทั้งๆที่เพลงตัว
อืม
อ
เองยังไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่าหลอยค่าย
ค่ะ
อืม
ตัดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือๆๆ
เพื่อที่จะไปเขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยให้คน
เออๆๆ ค่ะ
เป็น marketing แบบหนึ่งเ
ใช
อ๋อแต่มีก็
ป็นการสร้างกระแส
่
เดี๋ยวนี้เขาก็มีนะแบบ
เออ
ใช่ค่ะ
นี้เดี๋ยวนี้เขามีนะเอากระแสก่อน
อืม
ใช่แล้วก็ปรากฏว่า
อืม <clears throat>
ว่า
ผลตอบรับดีมากค่ะคือแบบคนดูเยอะมากๆแล้วก็แบบนักร้องนอกแบบค่ายอื่นๆเขาก็มาร่วม
อืม อืมๆๆ
lip sync
เริ่มเล่นร่วมเล่นด้วยอา
เล่นกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันงงมากเลยว่าแบบว่ามันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลายเป็นว่า
อืม
คนรอดูมากทีเนี้ยคนรอดูมากอุ๊ย เขามีหรือยังเพลงเต็มทำไมไปหาในยูทูบไม่มีเลยเพลงนี้
อื
เออๆๆเป็นข้อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อๆๆๆๆๆ
สงสัย <chuckles>
ใช่เราอ่านคอมเมนต์แล้วเราก็
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
กระมิดกระเมียนนิดหนึ่งแล้วกระมิดกระเมียนนิดหนึ่งว่ารอนะรอนะใกล้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูท่าทางตอนอ่านแกไม่น่ากระมิดกระเมี้ยนอะ <chuckles>
เออๆ ดูสะใจ
เออ
<chuckles> ทำนองนั้นก็ได้มั้งคะ
เออ
<chuckles>
<chuckles> เสร็จปุ๊บ
เออ
พอเพลงออกคนก็เลยด้วยความอัดอั้
อืม
นอยากฟังเต็มๆคนก็เลยกรูกันไปดู
อืม
จนทำให้เพลงออกวันแรกเพลงติด1ในมาแรงยูทูบ
โอ
อืม
เลยค่ะอยู่ป้ระมาณติด1ในมาแรงอยู่3วันค่ะ
ย ค่ะ
อะไรทำนองนี้ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะชื่นใจชื่นใจมากเลยเพราะว่า มินก็ออกเพลงมา
อืม
หลายเพลงอะก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเพลงเนี้ยที่ปล่อยออกไปแล้วก็เป็นหนึ่งในมาแรงครั้งแรกใน
ค่ะ
อือๆๆๆๆๆ
ชีวิตของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกชื่นใจ
แล้วถ้าถามว่าเพลงเนี้ยมันเป็นภาพของมีนตรา
<chuckles>
อินทิราได้ชัดที่สุดแล้วหรือยังคะสำหรับซิงเกิลนี้
ตั้งแต่ทำมาตั้งแต่ทำเพลงมาทุกเพลง
ตั้งแต่ทำมา
ก็จริงๆต้องบอกว่าชัดขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะเพลงก่อนหน้านี้เพลงช้าก็
อือฮึ ค่ะ
เริ่มชัดเริ่มชัดเพียงแต่ว่า เพลงก่อนหน้านี้เป็นเพลงช้าที่ร้องออกมาก็จะนำเสนออีกมุมหนึ่งของความเป็นมีนตราที่ ที่เป็นมุมอ่อนแอ เป็นมุม
อืม
อืม
อ่อนแอบ้างเป็นมุมผู้หญิงเสียใจบ้างที่แบบถึงแม้ว่าถึงเวลาคนมาจีบแล้วเราขู่เขาเราแบบเป็นผู้หญิงมั่นใจเป็นผู้หญิง fierce ๆแบบเนี้ย
อืม
อืม
แต่เวลา <chuckles> ใน part แบบนั้นน่ะเราก็แบบ
อา
โอ้เราก็เศร้านะเราก็มีเรื่องราวที่แบบว่าเราไม่สมหวังเราผิดหวังเราเสียใจอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบอกว่ามันก็เริ่มชัดเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นการแบบทำงานร่วมกันกับที่ค่ายด้วยเพราะมินก็ใหม่
อืม
อืม
มินก็เข้ามาใหม่แล้วที่ค่ายเขาก็หมายถึงว่าใหม่ในการเจอมินเหมือนกันเ
อืม
อืมๆ
พราะนั้นมันก็ค่อนข้างยากในการหาตัวตนกันตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเอ๊ะมันจะไปทางไหนดีนะอะไรยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงมีการแบบ
อืม
cover ออกมาก่อนหน้านี้เรื่อยๆ
เออ
อือๆๆๆ
เรื่อยๆใช่ค่ะว่าแบบไหนคนชอบแบบแล้วแบบไหนเราทำออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อเห็นตัวตนที่ชัดเจน
และทั้งหมดทั้งมวลที่ทำมาตั้งแต่ ออกซิงเกิลมาเนี่ย
ค่ะ
ตอนเนี้ยเราคิดว่ามันคือมีนตาที่เราอยากให้ทุกคนเห็นหรือยัง
ค่ะ เกือบจะ 100% เพราะว่าตอนเนี้ยคือยังไม่ชินตรงที่ หลายๆคนบางคนที่เขาอาจจะไม่เก็ตว่าความมั่นใจกับการเป็นคนแรงๆอะ
อืม
อืมๆๆๆๆๆๆ
มันต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมๆ
กลัวคนเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเหมือนกัน
อืม
คือบางคนเขาก็เห็นเราว่าการที่เราเป็นแบบเนี้ยเขาไม่ได้มองว่าอ๋อเป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก
อืม
อืมอืม
เขาไม่ได้มองแค่มุมนั้นมุมเดียวเขาจะมองว่าไอ้คนนี้มันดูแรงอะ
<clears throat> อืม
คือเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นการทำงาน
ใช่ค่ะใช่
มันคือการที่เราเอาความสุขมาเสิร์ฟให้ในรูปแบบนี้
ใช่
เขาคิดว่าเราคือคนแบบนี้ในตลอด 24 ชั่วโมง่
ใช ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะคือแบบใช่หลายๆคนก็เข้าใจว่า บางคนถึงกับไม่กล้าแบบหลายคนมากที่พอได้มาทำความรู้จักกับมิน
อืม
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 แล้วเขามาบอกมินทีหลังว่า
อืม
ตอนแรกอะแทบจะไม่กล้าเข้ามาคุยด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืมอืม
<chuckles> หลายคนมาก
อๆๆๆๆๆๆ
อืม
ค่ะแบบแทบจะไม่กล้าเข้ามาคุยด้วยเลยนะเพราะว่าดูเป็นคนแบบ หยิ่งๆดูเป็นคนแบบว่า แรงๆลุกดูแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนก็บอก
อืม เปล่าพวกเราเป็นโรคหน้านิ่ง
ใช่ คือบางทีแต่ก็พยายามยิ้มอยู่นะคะ แต่บางทีมันก็ยิ้มตลอดเวลามันก็เขาก็จะหาว่าเป็นคนบ้าจั่ง
อืม
อ๋อใช
ซี้นะ อยู่ซื่อๆก็อายิ้มจั่ง
่
อันนั้นไม่ใช่
ซี้มันก็บ่ได้มันก็เมื่อย
อันนั้นเริ่มรู้สึกว่าเหมือนกินยาผิดอะ
<laughs> คือบางทีแบบใน moment ที่เราตั้งใจอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะหน้านิ่งไปโดยอัตโนมัติบางทีหรือบางทีไม่ได้เจอคนอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
<chuckles> แล้วแบบบางคนเขาแอบมาเห็นเราอยู่ใกล้ๆแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆๆๆ
เออ
ก็จะกลายเป็นว่าเข้าใจผิด
คือ เห็นเราหลังจากทำงานเสร็จดีกว่า
อะไรทำนองนั้น
ถ้าเกิดจะเข้ามาคุยคือหลายๆคนมาคุยหลังจากทำงานเสร็จดีกว่าเพราะว่าก่อนขึ้นทำงานเราอาจจะต้อง
ใช่ค่ะ โฟกัส
ใช้ทำสมาธิ
เออ
ทำนองนั้นค่ะ
แต่ต้องบอกว่ากว่าจะมาเป็นมีนตราอย่างทุกวันนี้
อืม อืม
ต้องฝ่าฟันอะไรมาเยอะ ต้องบอกว่าเขา
อืม
ฝ่าฟันอะไรมาเยอะ แล้วก็เวทีประกวดก็ผ่านมานักต่อนัก
อืม จ้ะ อืม
เราจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราประทับใจตัวผู้หญิงคนนี้นะ
ครับ
คืออะไรเวลาเขาสวมความเป็นเพลงช้า เขาก็จะเป็นมินตราในเพลงช้า
อืม
แบบที่สื่ออารมณ์ได้ดีทีเดียว
อือๆๆๆๆ
พี่มีโอกาสได้ย้อนกลับไปดูที่คุณประกวดแล้วคุณร้องเพลงสากล
สากล
คุณร้องให้กรรมการฟังอยู่รายการ
อ๋อค่ะ The Voice ใช่ไหมคะ
โอ้ยพี่ ถูกต้อง
อืม
พี่ตกใจมาก นี่ขนลุกเลย
<chuckles>
นี่ไม่ได้ปวดฉี่นะ
โอ๊ยจริงด้วยขนลุกจริงด้วย
ไม่ได้ปวดฉี่คุณผู้ชมนี่ไม่ใช่การเล่นมุก นี่คือการขนลุกจริงๆว่า
เดี๋ยวๆๆเอา
ฉันฉี่แล้วเมื่อกี้
<chuckles> ไม่ <chuckles>
ไม่ ฉันเล่นบ่อยไง
ก็วันนี้เห็นท้องป่องๆก็นึกว่าใส่ผ้าอ้อมเข้ามาหรือเปล่าวะ
ไอ้บ้า ไม่ใช่ใส่กางเกงโย
อ๋อ
มีนตาร้องเพลงสากลน่ะ
อืม
เป็นอีกคนนึงเลยเธอ
อืม
สมมุติว่าแบบ ฟังแต่เสียงอะ
ครับ
ไม่ต้องเห็นหน้า
อืม
เราจะคิดว่านี่คือนักร้องอาชีพทางด้านเพลงสากล
สายเสียงเออ
อืมค่ะ
เก่งมาก เป็นยังไงคะต้องบอกอย่างนี้ว่า
ขอบคุณค่ะ
กว่าเราจะมาถึงตรงนี้ เส้นทางที่ผ่านมาก่อนหน้านี้
อืม
มันเคยมีวันที่ไม่ไหวละ
อืม
ท้อละ ไม่เอาละบ้างไหมคะ
มีวันที่เหนื่อยค่ะ
ค่ะ
มีวันที่เหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่า อยากจะพักบ้าง
อืม
อยากจะพักเหลือเกินแต่ว่าไม่เคยคิดว่าจะเลิกเลยนะคะ
อืม
แบบไม่เคยคิดจริงๆว่าจะเลิกแต่มันก็มีวันที่เราวิ่งวิ่งเยอะเหลือเกินวิ่งตลอดเวลาแล้วมันรู้สึกเหนื่อยเราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบเดิน
อืม
อืม อืม
เปลี่ยนมาเป็นเดินดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราเดินแล้วเรายังรู้สึก <sighs> ก็ลองเอานั่งพักดูสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่คิดที่จะแบบนั่งพักแล้วไม่เอาแล้วว่ะไม่เอา
อืม
อืม อืมอืม
อืมๆๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสิ่งที่มัน
อืม
อยู่ในใจของหนูตลอดก็คือว่า ครอบครัวอยากให้ครอบครัวเขาแบบได้อยู่แบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอยู่มีกินมีใช้แบบสบายๆสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลย ไม่คิดจะล้มเลิกเลยอะ
อืม
ค่ะแต่มันก็มีวันที่เหนื่อยมันบอกว่าอ๋อไม่เหนื่อยค่ะอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้
อืมอืม
อืม
จริงๆค่ะเพราะว่า หนูก็ประกวดมาตั้งแต่เด็กๆประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ
อืม
เริ่มต้นตอนอายุเท่าไหร่คะ
งาน
จำได้ไหม
ถ้าเริ่มต้นก็ อันนี้จำได้แบบคร่าวๆนะคะไม่แน่ใจน่าจะประมาณแบบ13อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
13แต่ว่าตอนเด็กๆก็ร้องเพลงงานโรงเรียนก็เป็นเด็กกิจกรรมมาตลอดพอเริ่มรู้จักการประกวด
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ประกวดยาวๆเลยทีเนี้ยประกอบกับช่วงนั้นคือเหมือนแบบ ที่บ้านธุรกิจที่บ้านเจอพิษเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อือๆๆ
ค่ะ ก็ทำให้แบบ ล้มละลายอะไรไปอะไรเงี้ยแล้วก็บังเอิญมีเราที่เราประกวดร้องเพลงอยู่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า ต้องเป็นเราแล้วแหละที่แบบ
อืม
ต้องไปประกวดร้องเพลงหาเงินมาช่วยจุนเจืออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นน้องชายก็เป็นเด็กแล้วก็เรียนอยู่เรียนด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อือๆๆ
ก็ ทำนองนั้นค่ะก็ประกวดร้องเพลงหาเงินช่วยเหลือที่บ้านมาตั้งแต่เล็กพอโตขึ้นมาก็หาเวทีประกวดอย่างเช่นเวทีคว้าไมค์คว้าแชมป์
อืม
The Voice ต่างๆสมรภูมิชิงเพลงหรืออะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยค่ะ เพื่อที่จะ เวทีเหล่านั้นก็เป็นมินถือว่าเป็นบันไดทุกๆขั้นให้มินก้าวมาถึงปัจจุบันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ นั่นแหละค่ะ <laughs> เยอะมากในหัว
ก็คือการร้องเพลงของเราเนี่ยมันเป็นทั้งความฝันและเป็นทั้งอาชีพ
ทำนองนั้นค่ะ
เราเลยรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะยกเลิกไม่ทำฉันไม่ทำ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ มันเป็นความรักด้วยค่ะความฝันอาชีพแล้วก็ความรักด้วย
อืม
มินก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าวันหนึ่งถ้าต้องเลิกร้องไปทำอย่างอื่นแล้วต้องเลิกร้องเพลงเนี่ยมันจะ
อืม
ทำยังไงมันจะทำได้ยังไง
เป็นบล็อกเกอร์สายเที่ยว
<chuckles> สายกิน <chuckles>
อันนี้มินมี plan ค่ะ
ได้อยู่ใช่ไหม
มินมี plan อยู่แต่อาจจะ
<laughs>
<laughs>
แบบว่าไปฝึกเล่นกีตาร์แล้วพกกีตาร์ไปก็ยัง
เป็นบล็อกเกอร์สายเที่ยวและกิน
ใช่อันนี้โอเคถนัดมากสายกิน
<chuckles> แล้วชอบด้วยไงอะไรที่มาจากความชอบเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ผลักดันได้ดีทีเดียว
อืม อืมก็คืออ่ะย้อนกลับมาตอนเมื่อกี้มีนบอกว่าเริ่มรู้สึกว่าเราประกวดร้องเพลงได้คือ13
ค่ะ
แต่เรามารักการร้องเพลงหรือรู้ว่าเราอยากที่จะร้องเพลงเนี่ยเมื่อไหร่
อืม
รักการร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่ พูดตรงๆคือมันไม่มีตอนไหนที่มันแน่ชัดเลยนะคะพี่กอว่า เออว่ะเราเริ่มรักมันแล้วอะไรเงี้ยมัน
อืม
อืม
ไม่มีแน่ชัดมันมีแค่บางสถานการณ์ ที่จำเป็นต้องแบบหยุดพักร้องเพลงไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเราก็เริ่มแบบหยิบ iPad ขึ้นมาเปิดซาวเพลงแล้วก็ร้องอยู่บ้านน่ะ
อืม
ร้อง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 อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นอย่างนั้นอยู่พักใหญ่มาก
อืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอ้าว อันนี้คือยังไงวะเออ
<chuckles>
มันขาดไม่ได้แล้วเหรอวะหรือว่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะคือแบบ
อืมอืมอืม
พอเราไม่ได้ร้องพักใหญ่แล้วมันรู้สึกว่าเราอยากร้องเพลง
อืม
เราอยากทำมันอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะเป็นช่วงนั้นมากกว่าที่หนูรู้ว่าอ๋อโอเค แบบนี้คงจะเป็นการแบบ ความรักที่มีให้กับการร้องเพลงที่มีให้กับเสียงเพลงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หรือเหมือนอย่างที่เขาบอกว่าการร้องเพลงมันก็จุนเจือในส่วนของรายได้ให้กับตัวเราได้แล้วจนวันหนึ่งที่มาได้เป็นศิลปิน
อืม
ในแกรมมี่โกลด์คือต้องบอกว่าโอ้โหไม่ง่ายนะ
อืม
สำหรับใครหลายๆคนวันนั้นเป็นยังไงสำหรับความรู้สึกเรา
เริ่มต้นจากการไปประกวดร้องเพลงค่ะรายการสมรภูมิชิงเพลง
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะที่มีทั้งคุณครูสลา
อืม
อืม
แล้วก็อาตี๋กฤษทอมัส
ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นคณะกรรมการอยู่รายการนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีโอกาสได้ไปเจออาตี๋ครั้งแรกเลยที่แบบได้เจอแกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม เออๆๆ
แล้วแกก็เห็นมีนแล้วแกก็พูดแบบกลางรายการเลยว่าแบบเออเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปเจอกันที่ตึกนะ
อืม
อุ๊ย
อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นความรู้สึกเราก็
เจอทำไมเออแอบคิดว่า
จะยังไงนะเออ
อา
เจอทำไมอะเจอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆๆๆๆ
ทำไมอะ
จะยังไงนะแบบเราจะได้เซ็นสัญญาไหมนะเราจะได้เป็น
<coughs>
อืม
ศิลปินแกรมมี่
เออๆๆๆ
หรือว่าแค่พี่ตี๋บอกว่าเออซีซันหน้ามาอีกรอบนะ
โกลด์แล้วเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
<laughs> หรืออาจจะเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ไม่แต่ตอนนั้นที่พี่ตี๋บอกว่าเดี๋ยวจะให้มาเจอกันเนี่ย
ก็ลุ้น ค่ะ
สงสัยคิดอะไรต่างๆนานา 108
อาเราจินตนาการไป
ใช่
เลยไหม
เรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงขั้นไหน
ค่ะ
<laughs>
<chuckles>
อา
จินตนาการไปเรื่อยจนถึงขั้นไหนเหรอคะก็เหมือนคิดแหละว่าแบบอุ๊ย
อืม
หมายถึงว่าเขาจะเอาเราไปเป็นนักร้องเหรอวะหรือแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เอ อเฮ้ยเป็นเราเราก็ต้องคิดระดับผู้
อืมๆๆ
ใช่ค่ะ
บริหารเรียกเราไปคุยแบบนี้อะ
อืม
ใช่แบบอุ๊ยแล้วเขาเป็นอาตี๋เลยนะ
เนาะ
อืม
เขาเป็นอาตี๋เลยเรารู้จักคนนี้มาตลอดแล้ววันนี้
เออ
อือๆๆ
เขาเองเป็นคนแบบบอกว่าให้เราไปเจอกันที่ตึก
ต้องมาเจอที่ตึกนะเออ
อืม ยังไงอะอะไรอย่างเงี้ย
<giggles>
<chuckles>
เราต้องได้เป็นนักร้องแกรมมี่โกลด์แน่เลยว่ะอะไร
อา
เออ
อย่างเงี้ย
ๆๆๆๆ
ๆๆๆๆแล้ว
<laughs> เพราะว่าจริงๆมันคือแบบความฝันของหนูตั้งแต่แบบเด็กๆเลยนะคะว่าแบบ
ค่ะ
อืม
อยากเป็นนักร้องค่ายนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็ปรากฏว่าก็เข้าไปคุยกัน เริ่มแรกเลยก็ไม่ได้คุยถึงว่าเอาจะเอามาเป็นนักร้องเลยหรือว่า
อื
อืม
จะเซ็นเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อๆๆๆ ค่ะ
อือๆๆๆ
ไปคุยแนวทางก่อน
เออ
ว่าเด็กที่ชื่ออินทิราเนี่ยเป็นแบบไหน
อา
อืม
ชอบแบบไหนอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ไปพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เริ่มต้นจากการเป็นศิลปินฝึกหัดก่อน1ปี
อืม
อืม
ใช่ค่ะก็ เป็นศิลปินฝึกหัด1ปีแล้วครบ1ปีเนี่ยที่ค่ายก็เรียกมาเซ็นสัญญาเป็นศิลปินจริงๆ
อะเพราะฉะนั้นเรามาพูดกันถึงศิลปินฝึกหัดอธิบายเพิ่มเติมหน่อยว่า
เออ จะทำอะไรในช่วงเวลาที่เป็นศิลปินฝึกหัดเราต้องทำอะไรแล้ว
เออ เช็ดไมค์ให้รุ่นพี่หรือเก็บปรับชุดแต่งอะไรให้เขางี้หรือ
<laughs>
เออ
เปล่าหรือยกช่วยนักดนตรียกของ
ค่ะอันนั้นอาจจะไม่ถนัดค่ะ <chuckles> เขาเลยส่งไปแบบเรียนเต้นอะไรอย่างงี้
<chuckles>
อ
แทน <laughs>
เออเอือ
ม
ก็มีแบบฝึกทักษะค่ะฝึกทักษะที่เรายังขาดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆๆ
ก็คืออย่างของหนูได้เรียนเต้นเพิ่มเติมแล้วก็
ครับ
เรียนวิธีถนอมเสียง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าณเวลานั้นเนี่ยหนูร้องเพลงร้านอาหารด้วย
อืม
อืม
ใช่ค่ะคือตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เล่าก็คือยังร้องเพลงอยู่ร้านอาหารเพื่อเลี้ยง
เออๆๆ ค่ะ
อือๆๆ
ชีพตัวเองและครอบครัวอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็